สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้เรากลับมาที่ Leonardo กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า FC ท่านหนึ่งบอกว่า อยากให้ช่วยสอนการเขียน prompt เพื่อ generate ภาพบุคคลให้หน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ FC ขอมาเราก็ยินดีทำให้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะ ลองมาดูวิธีการที่ผมใช้ในการ generate ภาพคนด้วย Leonardo AI กันดีกว่าว่าผมทำอย่างไร วันนี้อาจจะมีเสียงฟ้าร้องฟ้าลั่น ปนๆเข้ามานิดนึงก็คงไม่เป็นอะไรนะ เนื่องจากหน้าฝนนะครับ อ่ะโอเคเรามาลองดูกันดีกว่า ถ้าหากว่าคุณยังไม่เคยใช้ Leonardo คุณยังไม่เคยใช้ ChatGPT รบกวนมาก ๆ เลยให้เข้าไปใน Ninetechno Channel ในนั้น มีสอนตั้งแต่ Basic จนถึง Advanced ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรือจะเป็น Leonardo AI อ่ะมาดูวิธีการกันเลยดีกว่า เริ่มต้นครับ คุณเข้าสู่ระบบของ Leonardo ให้เรียบร้อย คุณเข้าสู่ระบบของ ChatGPT ให้เรียบร้อย และมาดูกันว่าผมใช้วิธีการใดในการ generate ภาพบุคคล เรามาเริ่มต้นดูกันในส่วนของ prompt กันก่อนนะครับ ผมเขียนว่าเขียน prompt เพื่อ generate รูปภาพด้วย AI นะครับ เป็นภาษาอังกฤษจากประโยคนะครับ ผมบอกว่าบรรยายลักษณะของผู้หญิงผิวขาว ผมบลอนด์ตาโต หุ่นดี ไม่ผอมนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยทาง ChatGPT เวลาเขาเขียน prompt ออกมา ถ้าเกิดเราบอกว่าหุ่นดีเฉยๆ เขาเขียนออกมาผอมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องแก้ต่างบอกว่า หุ่นดีนะ แต่ขอแบบไม่ผอม อ่ะ เราเอา prompt ตรงนี้นะครับ ไปใส่ให้ ChatGPT กันก่อนเลย และให้ ChatGPT นะครับทำการ generate ข้อความเป็น prompt เพื่อนำไปใช้สำหรับ generate รูปภาพ การ generate แต่ละครั้งต้องบอกว่าไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ยืนยันได้ว่าไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วคุณจำเป็นที่จะต้องทดลองแล้วก็ทดสอบ สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ตรงภาษาไทยตรงเนี้ยที่คุณบรรยายลงไปเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการอะไรอย่างไร คุณก็เขียนภาษาไทยให้ละเอียดยิ่งละเอียดเขาก็ยิ่งเขียนเป็น prompt ภาษาอังกฤษให้กับเราได้ดีขึ้น อันนี้คุณลองไปใช้ดูนะอ่ะผมไม่ยกตัวอย่างเยอะนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะไม่ทันฝนแน่นอนวันนี้ รู้สึกว่าใกล้เข้ามาทุกทีละ โอเค เรากลับมาที่ Leonardo เงื่อนไขในการที่จะ generate ภาพคนได้ดีสำหรับ Leonardo คุณจำเป็นต้องทำเรื่องดังต่อไปนี้นั่นก็คือคลิกที่ Image Creation นะครับ ชื่อตรงนี้เปลี่ยนแปลงไปตามการพัฒนาของเขานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณดูคลิปเก่าๆ แล้วเป็นชื่อเดิมเนี่ย คุณก็ปรับเปลี่ยนตามคลิปใหม่ได้เลย เรานำ prompt นะครับไปวางในช่องรับ prompt ได้เลย วางเข้าไป สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณและก็สำคัญมาก ๆสำหรับการ generate ภาพคนด้วย Leonardo นะครับ นั่นก็คือ Fine Tune Model หรือว่า preset นั่นเองนะครับในยุคใหม่ๆ ในเวอร์ชันใหม่ๆ เขาเรียกว่า preset แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือก preset ที่เป็น portrait perfect นะครับ แล้วก็ถัดลงมาตรงนี้ครับ คุณสามารถเลือกได้เลยนะ ว่าคุณต้องการ portrait แบบไหน โดยส่วนมากผมจะเลือกเป็น portrait fashion ก่อน แต่ไม่ได้ fix คุณสามารถเลือกได้นะครับ contrast เลือกเป็น medium อันนี้ในกรณีที่คุณใช้แผนฟรี คุณก็เลือกตามนี้นะ เป็นฟ้า แล้วก็ข้อสำคัญนะครับ เวลาที่ generate ภาพคนเนี่ยด้วยความที่เป็นภาพ portrait เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ต้องการให้คุณพยายามเลือกลักษณะ dimension ของภาพ อัตราส่วนของภาพ aspect ratio ที่เป็น 4 ต่อ 5 หรือว่า 2 ต่อ 3 อะไรที่มันเป็นแนวตั้งเนี่ย มันก็จะช่วยส่งเสริมให้การจะ generate ภาพคนเนี่ยทำออกมาได้ดีอ่ะ การ setup ต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีการ setup ใด ๆ เพิ่มเติม คุณคลิกที่ generate ได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะ ว่าภาพคนที่ทาง ChatGPT เขียนมาให้เนี่ย จะดีมากน้อยแค่ไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับการบอกรายละเอียดของคุณนะว่า คุณบอกเขาดีหรือเปล่า ตอนที่คุณเขียน prompt ใน ChatGPT แล้วก็ข้อสำคัญนะครับ ก่อนที่คุณจะมา generate ภาพบุคคลเนี่ย ผมแนะนำเลยนะ ให้คุณเอาข้อความตรงนี้ไปแปลเป็นภาษาไทยก่อนก็ยิ่งดี เหตุผลที่คุณควรจะแปลเป็นภาษาไทยก่อนเนื่องจากว่าคุณจะได้รับรู้รับทราบว่าข้อความภาษาอังกฤษในนี้เขาเขียนว่าอย่างไร เพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือที่คุณควรจะเปิดอีกหนึ่งเว็บนั่นก็คือ Google Translate นั่นเองนะครับ ซึ่งคุณก็สามารถที่จะเอา prompt ตรงนี้นะครับ คัดลอกไปแล้วคุณก็นำไปวางใน Google Translate เพื่อให้เขาแปลข้อความภาษาอังกฤษให้เป็นข้อความภาษาไทย ข้อความตรงไหนไม่ถูกใจตัดออก อยากจะเพิ่มอะไรคุณก็พิมพ์เข้าไปก็ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเวลาที่ผม generate ภาพคนเนี่ยแล้วใช้ตัวChatGPT ช่วยเขียน prompt เนี่ยแล้วก็เลือก Fine Tune Model หรือว่าเลือก preset ที่เหมาะสมเนี่ยก็จะช่วยให้คุณสามารถ generate ภาพคนได้ดีมากยิ่งขึ้น ในกรณีที่ปรากฏเป็นครึ่งตัวแบบนี้นะครับ แล้วต้องการให้เต็มตัวเนี่ย ผมแนะนำว่าคุณต้องเปลี่ยนหลายอย่างเลย อันดับแรกคุณอาจจำเป็นอย่างมาก ๆ ที่จะต้องเปลี่ยนอัตราส่วนของภาพเป็น 10 9ต่อ 16 นะ เพื่อให้เป็นแนวตั้งสูงๆ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเลือกอัตราส่วนของภาพที่มันเป็น 4 ต่อ 5 แล้วมันสั้นๆ แบบนี้เขาอาจจะไม่สามารถแสดงในส่วนของแขนขาออกมาได้อย่างสมบูรณ์ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราลองดูกันเฉยๆนะครับ สิ่งที่คุณต้องเติมเข้าไปนั่นก็คือคำว่า full body นะครับ full body of แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันดีกว่าว่า เติม full body of เข้าไปแล้ว เขาจะช่วยอะไรเราได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าจะได้ภาพที่ดีหรือไม่ดีอย่างไร เพราะว่าเวลาที่ generate ไปเนี่ย บางครั้ง 1 ครั้งไม่เพียงพอ 2 ครั้งไม่เพียงพอ ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ และนี่ก็คือเรื่องราวของการใช้ AI ในการ generate รูปภาพบุคคลที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวคุณเอง หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย และถ้ามีคำถามใดๆอย่าลืมนะครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ